สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมช่องบ่าววิออนนะครับ วันนี้ก็ น้ำท่วมครับ อูฟ้าเรา เดี๋ยวจะพาไปเอารถ หกล้อป๋าเหลาขึ้นจากน้ำนะครับ เพราะว่า กลัวน้ำมาครับ มันท่วมครับ ไป เดี๋ยวรถไถไปลากเลยครับ มันจมครับ แม่มึง ไป เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างครับ รถป๋าเหลาอยู่ข้างล่างครับ เพราะว่าจอดไว้แล้วเมื่อวานน้ำมันขึ้นมาครับ เกือบถึงรถแล้วครับ แต่วันนี้มันยุบลงไป แต่ไม่แน่ถ้าฝนตกอีกนี่ถึงแน่นอนครับ ก็เลยต้องเอารถออกก่อนครับ มันจมแล้วครับ เราถอยหลังไปเลยครับ ปลอดภัย ก็โสเลย มา เดี๋ยวแบตเตอรี่ไปใส่ก่อนนะครับ ใส่แบตแล้วครับแต่สตาร์ทไม่ติดครับ เราต้อง ลากขึ้นไปเลยนะครับ มันสตาร์ทไม่ติดครับ อยู่เดินหนาเลย ต้องกระตุกติดครับแบตมันไม่พอครับเพราะว่าแบตไม่ได้ชาร์จ โซ่ขาดครับโซ่ขาด โซ่มันขาดแต่เก่ามาแล้ว เหลือน้อยเดียวหนึ่ง โซ่มันเหลือข้างเดียวเนาะ โซ่ขาดเลยครับ ติดครับ จริงๆ มันต้องกระตุกเดินหน้าครับ แกกระตุกถอยหลังเลย ติดแล้ว เอาสลักมันหายไปไหน เสร็จพิธีครับ เดี๋ยวเอารถไปเก็บครับ เอารถหนีน้ำครับตอนนี้ น้ำขึ้นเร็วมากครับ ครึ่งชั่วโมงนี่เรียบร้อยเลยครับ เมื่อวาน ปลาเปอร์นี่ไปหมดครับ ไม่มีเหลือ รถเก็บครับ แต่วันนี้ก็ มันก็น้ำท่วมครับตอนนี้ โอ้ จักจะเอาอะไรก่อนดี น้ำก็ท่วม งานก็เยอะ รถเกี่ยวก็ยังไม่ได้ซ่อมครับ รถเสี่ยเต้ยก็ยังไม่เสร็จ โอ้ นายกก็ให้ไปทำงาน โอ้ ไม่ไหวครับ เอาเท่าที่ได้ครับ นี่ วันนี้ต้องเร่งไล่ระบบให้รถเสี่ยเต้ยครับ เพราะว่าเหลือพวกเซฟเกียร์ พวกนี้ครับ ท่อกรองพวกนี้ครับ นิดหน่อยครับ แล้วก็วายสายจูนระบบใช้งานได้เลยครับ คันนี้ไม่ได้ทำเยอะครับ ต้องใส่ขาคันเร่งใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าขาคันเร่งเดิมเป็นคันเร่งสายใช้ไม่ได้ ก็ต้องทำใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องลำลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวทำรถเสี่ยเต้ยครับ ทำรถเสี่ยเต้ยให้เสร็จ เพราะว่างานเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ ทำไม่ทันครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเอวอ่อนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อ พี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ครับ งานเยอะครับ ต้องซ่อมรถเกี่ยวอีกครับ โอ้ รถลงตุงนางเลยครับช่วงนี้ อ่ะ บ๊ายบายครับ